คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลินอีกแล้วนะคะ by Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขค่ะ ก็วันนี้นะคะ Pick a Card เหมือนเดิมนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ ก็จะเป็น topic ในวันนี้เป็นเรื่องการลงทุนค่ะ มาดูกันว่าลงทุนกับคนนี้เนี่ยดีไหมนะ หลายๆคนอาจจะแบบกำลังอยากคิดอยากจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะคะ แล้วก็ยังแบบเอ๊ะจะลงทุนดีไหม หรือไม่ดีหรือจะเป็นยังไงลงแล้วจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เรามาเล่นทำนายกันนะคะ อย่าไปถือเป็นซีเรียสจริงจังนะคะ อันนี้เป็นแค่ guideline เป็นแนวทางสุดท้ายแล้วชีวิตจะเป็นยังไงก็อยู่ที่2มือ2เท้าที่ก้าวเดินนะคะ แล้วก็การกระทำของเรานั่นเองนะคะอ่ะวันนี้มีให้เลือกนะคะ pick a card 3 choice ด้วยกันนะคะ1 2 และ 3 นะคะ 1 2 และ 3 ใครที่ให้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเลือกใบที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ ที่จะเป็นกองที่เราจะทำนายกันนะคะ ลงทุนกับคนนี้ดีไหมนะคะ ลองเลือกกองที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะ กด pause ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเรามาดูคำทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากใบแรกก่อนเลยคนที่เลือกใบแรกนะคะ ลงทุนกับคนนี้จะดีไหม ลงทุนกับคนนี้จะเป็นยังไง มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ ชุบQueen of Wands นะคะ อันดับแรกนี่ต้องบอกว่าลงทุนกับคนนี้ดีไหม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่กำลังมองหาความก้าวหน้า มองหาโอกาส มองหาสิ่งดีๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อแบบว่าทำให้ตัวเองเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วคุณเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่ทำงานดี คุณน่าจะเป็นคนที่ช่วย support เขาได้ดี ช่วยเป็นแรงหนุนได้ดี ที่จะทำให้การลงทุนนั้นธุรกิจนั้นที่คุณทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนคนที่เป็นผู้ชายนะคะ เป็นไปได้ว่า คนที่คุณจะไปลงทุนด้วยเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยด้วยนะคะน่าจะเป็นคนที่คิดงานเก่งทำงานเก่งมีศักยภาพสูงนะคะหรือแม้แต่ ในการลงทุนครั้งนี้อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยนะคะที่เป็นคนทำงานเก่งมากๆเนี่ยมาช่วยผลักดันให้ธุรกิจหรือการลงทุนในครั้งนี้มันประสบความสำเร็จนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็มีศักยภาพสูงมากๆนะคะ ต่อมาค่ะมาดูกันว่า ลงทุนกับคนนี้ดีไหมลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะNine of Wands นะคะจะบอกว่า มันตามปกติไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมี ความท้าทายใดๆเข้ามานะคะอาจจะมีบ้างที่จะต้องแบบ ใช้เวลาในการหยุดคิดพิจารณาหรือว่า รอเวลาเพื่อให้สิ่งต่างๆมันคลี่คลายมันแบบว่าจัดการตัวมันเองได้อะไรหลายๆอย่างนะคะก็ขอให้คุณใช้สติดีๆนะคะถามว่าดีไหม มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอเนาะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาอะไรที่มันจะต้องแบบ แก้ไปนะคะเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการเติบโตนั่นเองนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเหมือน ไปก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าคนที่คุณลงทุนด้วยเนี่ย เป็นคนที่แบบรู้จักหรือสนิทกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าบางทีถึงเวจุดหนึ่งสมมุติคุณไม่อยากทำแล้วเนี่ยมันก็อาจจะลำบากใจเหมือนกันนะคะ มาดูกันว่าลงทุนกับคนนี้จะดีไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรก Ten of Cups ดีไหมดีเลยเห็นไหมคะก็คือแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความสุขสงบ ความ อุดมสมบูรณ์ความสุขสบายของครอบครัวเลยนะคือครอบครัวก็จะแบบเบิกบานมีความสุขมี อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตามีบ้านมีอะไรต่างๆที่ควรจะมีคือมันเป็นความแบบว่าอยู่ดีมีสุขของครอบครัวเลยนะคะ ต่อมาค่ะมาดูกันว่า ลงทุนกับคนนี้ดีไหม ลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไรคนที่เลือกไพ่ใบแรกEight of Swords นะคะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีอย่างที่บอกไปมันเป็นความท้าทายเป็นอะไรที่ ต้องเผชิญหน้าต้องแบบว่า ต้องผ่านมันไปได้อะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นเพราะความกังวลของเรามากเกินไปด้วยนะคะ คือหรือเป็นไปได้ว่าคนที่มาเลือก ไพ่ใบแรกนี้เนี่ยในขณะนี้คุณกำลังคิดตัดสินใจแล้วก็มีความกังวลอย่างมากๆรู้สึกว่ามันมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรที่แบบว่า มืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะแก้ไปตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีทางออกมันมีทางแก้อยู่แต่ว่าคุณต้องตั้งสติดีๆแล้วก็ต้องให้เวลาตัวเองนะคะในการคิดพิจารณาใคร่ครวญนะคะคือหลายๆสิ่ง แต่มันเป็นปกตินะบางทีเวลามีอะไรเข้ามาแล้วมัน อยากจะแก้ให้ออกอยากจะคิดให้ออกนะเดี๋ยวนี้บางทีมันเป็นไปไม่ได้นะคะก็ให้เวลาตัวเอง ผ่อนคลายตัวเองว่าเดี๋ยวมันจะแก้ได้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆแก้ได้ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันแก้ไขได้ทั้งหมดนะคะคือบางทีเราปิดตาเราปิดใจเรากังวลเรากลัวไปเองมันไม่มีใครมัด ไม่มีใครมาทำอะไรเลยนะมันเป็นตัวเราเองทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น ตั้งสติดีๆนะคะให้เวลาตัวเองนะคะแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆเปิดตา ค่อยๆแก้มัดตัวเองนะคะแล้วก็ ดูดีๆสังเกตดีๆคุณก็จะเห็นทางออกทางแก้นะคะแล้วก็ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ลงทุนกับคนนี้ดีไหมAce of Wands แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งดีๆเป็นโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆ มันเหมือนกับเป็นการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรที่ดีๆกับชีวิตคุณแล้วก็จะทำให้มันประสบความสำเร็จด้วยนะมันเป็นแบบเหมือนก้าวแรกเป็นประตูบานแรกที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะคะมาดูโดยรวมกันสักนิดหนึ่งนะคะจะบอกว่า โดยรวมนะของคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะหนึ่งเลยคือมันจะมีความ มีอะไรที่ท้าทายคุณให้คุณได้มาเขาเรียกอะไรอะ ได้มาคิด ตัดสินใจอะไรต่างๆนะมาทำให้คุณได้พัฒนาศักยภาพของคุณนั่นแหละแล้วก็มาท้าทายคุณนะคะก็ขอให้คุณมองเป็นความท้าทายแล้วก็ให้ตั้งสติดีๆให้เวลาไม่ต้องรีบร้อนทุกอย่างมันจะแก้ มันจะจัดการตัวมันได้นะคะขอให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและแน่นอนว่า คุณจะนำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้นะคะทั้งตัวคุณและคนลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงนะจะเป็นคนที่เก่งหรือว่าจะมีผู้หญิงเนี่ยมาช่วยนะคะทำให้มันแบบ ประสบความสำเร็จด้วยความเก่งความฉลาดความมีศักยภาพสูงของเขานะคะแล้วก็มันก็จะทำให้ครอบครัว อบอุ่นอุดมสมบูรณ์อยู่ดีมีสุขด้วยนะคะและไพ่พิเศษนะคะที่คุณเปิดได้นั่นก็คือใบนี้นี่เองนะคะอย่างที่บอกไปนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนโดดเด่นอ่ะถ้าเรียกว่าก็อาจจะเป็นไพ่เดอะสตาร์อารมณ์ประมาณนั้นนะคะเป็นที่ ทำแล้วดีไหมก็อาจจะเป็นอารมณ์ว่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโดดเด่นเป็นที่สนใจได้นะหรือแม้แต่คนที่มาร่วมทุนของคุณถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์ดึงดูดคุณพอสมควรนะคะแล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันน่าสนใจจริงๆกับธุรกิจนี้นะคะแล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะ ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจนะคะก็คิดตัดสินใจดีๆถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้ดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเจอกับอะไรคุณก็จะฝ่าฟันไปได้แล้วมันก็เป็นโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นหนทางที่จะทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขแล้วก็ อุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้นะคะสบายนั่นเองนะคะนี่ก็คือคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะต่อมาค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะมาดูกันว่า ลงทุนกับคนนี้จะดีไหม นะคะ แบบโอ้โห Wheel of Fortune จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินหรือการงานหรืออะไรมันไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยอะไรนะแน่นอนว่าลงทุนแล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ลงทุนกับคนนี้ดีไหมคนที่เลือกไพ่ใบที่2อะไรอีกมาดูซิเป็นยังไง แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าคนที่มาเลือกไพ่ใบนี้นะคะคุณมีความกลัวอยู่ลึกๆกลัวกังวลอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างที่ว่าแต่ว่าคุณก็สู้ตายนะคือถึงจะกลัวกังวลแต่คุณก็พร้อมจะลุยพร้อมจะสู้พร้อมที่จะแบบ ลองดูเหมือนกันแต่ว่าก็ มีความกลัวกังวลซึ่งมันเกิดจากความรู้สึกของคุณเองเนาะลึกๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณกลัวหรือกังวลเนี่ยก็ขอบคุณความรู้สึกของคุณก่อนนะว่าที่มันมาเตือนมันมา เป็นห่วงคุณนะคะแล้วก็ อะไรที่คุณกลัวกังวลคุณก็วางแผนคุณก็จัดการเตรียมตัวเตรียมการให้มันดีที่สุดนะคะความกลัวเหล่านี้มันก็จะหายไปนะคะแล้วก็เผชิญหน้ากับมันนั่นเองนะคะมาดูกัน ลงทุนกับคนนี้ดีไหม นะคะลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไรมาดูกันKnight of Swords นะคะจะบอกว่า ไม่ว่าจะมี ความท้าทายใดๆนะคะก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะด้วยความที่แบบว่าเป็นเลือดนักสู้ฮึกเหิมนะคะแต่ว่าขอให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะตัวของ เพื่อนที่ร่วมหุ้นของคุณก็เช่นเดียวกันนะคะอาจจะต้อง ให้เขาค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจในแต่ละเรื่องนะคะอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนนะคะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆพิจารณาว่าจะลงทุนอะไรจะทำจัดการอะไรอย่างไรนะคะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะก็จะทำให้การลงทุนนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไร ลงทุนกับคนนี้ดีไหม คนที่เลือกไพ่ใบที่2มาดูกันเลย The Lovers ดูแล้วมันจะเป็นการที่แบบว่ามีความช่วยเหลือนะคะ มีคนเมตตานะ ให้ความช่วยเหลือ นะคะ ให้ความช่วยเหลือ ให้ความรัก ให้ความเมตตาเนี่ย เยอะแยะอยู่ทีเดียวนะคะ ทั้งตัวคุณและตัวเขาเองเนี่ย แสดงว่าน่าจะมีผู้หลักผู้อาจจะเป็นคนรอบข้างกัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยคอยให้ความรักความช่วยเหลือ ถ้าลงทุนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะถ้าค้าขายเป็นไปได้ว่ามีคนรัก หลายคนที่จะช่วยอุดหนุน หรือว่าช่วยสนับสนุนอะไรบางอย่างนะคะทำให้ธุรกิจมันเป็นไปได้นั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะ ลงทุนกับคนนี้ดีไหมลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไรFour of Cups นะคะ จะบอกว่า ลงทุนแล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมี ลูกค้าเข้าถ้าเป็นค้าขายนะ เป็นไปได้ว่าลูกค้าอาจจะเข้าซะจนคุณแบบว่าไม่อยากรับแล้ว รับไม่ไหว ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าแบบหมูไม่อยากเอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นไปได้ว่า มันอาจจะมี อะไรที่ต้องลุยเยอะเหมือนกัน จนบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยพลังงานมันก็ดีนะ หนึ่งก็คือ ความกังวลเกิดจากตัวคุณและ แต่คุณก็สู้ <laughs> คือใจสู้แหละ แต่ว่าก็กังวลเล็กๆ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดี เตรียมใจให้ดีนะคะ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้อยู่แล้วเป็นนักสู้นะคะ แต่ว่าก็ต้องใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อน อย่าผลีผลาม อย่ารีบตัดสินใจลงทุนอะไรไปเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่า มีคนอาจจะมีความรู้สึกแบบว่าแบบเหมือน อิ่มตัวไม่อยากเอาแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่า ภาระหรือว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันอาจจะเยอะนะคะ หรือว่าถ้าเป็นค้าขายโอ้ลูกค้าจะเยอะมากจนแทบจะไม่มีเวลาเลยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็มีคนให้ความรักความ หวังดีความเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ย เต็มที่เหมือนกันทั้งเขาและคุณนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าการเงินหรืออะไรต่างๆ มันยังไม่ค่อยแบบเข้าที่เข้าทางนะ มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เมื่อการลงทุนเกิดขึ้นกับคนคนนี้นะคะ ก็แค่จะต้องเหมือนกับ ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจนะคะ ใครใจร้อนก็ต้องช่วยกันเบรกให้ใจเย็น แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยตัดสินใจในการ ทำธุรกิจหรือลงทุนอะไรต่างๆ นั่นเองนะคะ นี่คือภาพรวมและไพ่พิเศษที่ได้นั่นก็คือ นี่ค่ะใบนี้จะบอกว่า ถามว่าดีไหมสุดท้ายแล้วนะ ไพ่กำลังจะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปซ้ายไปขวา มันจะถึงไม่ถึง มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณนั่นเองนะคะ ที่จะบังคับ ทิศทางนะคะบังคับเรือบังคับทิศทางของเรือนะคะว่าคุณจะไปทางไหนจะประสบความสำเร็จหรือไม่จะถึงฝั่งหรือไม่จะดีหรือไม่นะคะสุดท้ายแล้วคนที่บังคับ หรือว่าเป็นคนที่จะกำหนดจริงๆก็คือตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าลงทุนดีไหม ก็คือ ดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละที่จะ ลงทุนแล้วคุณจะ ร่วมลงมือร่วมจัดการร่วมคิดร่วมตัดสินใจอะไรต่างๆได้อย่างดีหรือเปล่านะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะต่อมาค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ มาดูกันว่า ลงทุนกับคนดีดีไหมลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไร ใบแรกเลยPage of Cups จะบอกว่าค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ หวังสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นด้วยแบบ พรสวรรค์ด้วยศักยภาพด้วยความสามารถพิเศษเหมือนมีญาณหยั่งรู้เหมือนแบบว่าหยิบจับอะไรมันก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะคะจะบอกว่า เหมือนกับว่ามันเป็นโชคดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนนะคะอ่ะ ลงทุนกับคนนี้ดีไหมดี และจะเป็นอย่างไรมาดูกัน แต่ว่าก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า บางครั้งบางทีอาจจะรู้สึกคุณมันเป็นความรู้สึกของคุณเองนะว่ามีความกลัวกังวลหรือว่าแบบ รู้สึกแบบ มืดแปดด้านหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้นะที่คุณรู้สึกนะคะแต่ว่าเป็นความรู้สึกของคุณเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณเปิดตาเปิดใจ ดูดีๆจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยคุณแก้ไขได้คุณมีทางออกอยู่เสมอแต่ว่าคุณบางทีคุณกลัวไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะจะรู้เลยว่า ไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตเลยปัญหาเล็กๆทั้งนั้นคุณแก้ไขได้จัดการได้นะคะ ลงทุนกับคนนี้ดีไหมลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไรมาดูกันEight of Wands นะคะจะบอกว่ามันมีการขยับขยายเติบโตอย่างแน่นอนนะคะธุรกิจของคุณหรือว่าการลงทุนของคุณเนี่ยมันจะมีการเติบโตมีการขยับขยายมีความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะลงทุนกับคนนี้ดีไหมลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3 Queen of Wands ทั้งเขาและคุณนะคะใครถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนทำงานเก่งอยู่แล้วมีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มองหาโอกาสดีๆมองหาลู่ทางดีๆให้กับธุรกิจให้กับตนเองอยู่เสมออยู่แล้วนะคะซึ่งจะนำพา ให้การลงทุนของคุณครั้งนี้มันประสบความสำเร็จหรือแม้แต่คนที่ลงทุนกับคุณเนี่ย คนที่คุณจะไปร่วมลงทุนด้วยถ้าเป็นผู้หญิงนะคะหรือว่ามีหุ้นส่วนใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะเจอผู้หญิงเก่งนะคะที่ทำงานเก่งมีความสามารถแล้วก็จะขับเคลื่อนนะคะธุรกิจครั้งนี้หรือการลงทุนครั้งนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะเอาละค่ะสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่า ลงทุนกับคนนี้ดีไหมลงทุนแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ The Hermit นะคะ ลงทุนแล้วเป็นอย่างไรลงทุนแล้วดีไหมนะคะจะบอกว่าค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจกำลังแบบ อยู่ระหว่างการทบทวนว่า จะร่วมหุ้น ลงขันกันดีไหมนะคะ ก็ให้คุณคิดตัดสินใจดีๆนั่นแหละค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะ คนที่ตัดสินใจจริงก็คือตัวคุณนะคะแล้วก็คุณอาจจะรู้ดีที่สุดว่า คนคนนี้เนี่ย จะช่วยเราได้ไหมและเราจะต้องช่วยเขายังไงให้มันประสบความสำเร็จนะอันนี้ก็คือภาพรวมนะคะของการลงทุนกับคนคนนี้ ลงทุนแล้วจะดีไหมอย่างที่บอกไปนะหนึ่งคือ อาจจะมีความกลัวกังวลที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเองนะซึ่งจริงๆแล้วมันแก้ไขได้จัดการได้นะคะแล้วก็จะบอกว่า มันมีให้อะไรให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่ทำให้คุณได้แบบ อยู่สงบอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็มันอาจจะ ในมุมหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวานะคะแต่ว่า ก็พอมีแสงสว่างเห็นทางอยู่บ้างนะคะ ถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะคะอย่างที่บอกไปคุณมีศักยภาพมีเซนส์มีสัมผัสมีพลังงานบางอย่างหรือแม้แต่คนที่ร่วมหุ้นกับคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์มีศักยภาพมีพรสวรรค์มีความโชคดีอยู่ในตัวเนี่ยที่จะหยิบจับอะไรมันก็มีโอกาสที่จะ ได้เงินได้ทองได้ลาภมานะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตในเรื่องนี้แน่ๆนะคะแล้วก็จะบอกว่า ไม่เขาก็คุณเนี่ยจะมีผู้หญิงที่ทำงานเก่งคนหนึ่งเนี่ยที่จะช่วยสนับสนุน support การลงทุนครั้งนี้ให้มันประสบความสำเร็จนะคะอ่ะและไพ่พิเศษที่คุณได้นั่นก็คือ ใบ นี้นั่นเองนะคะอย่างที่บอกไปนะมันมีมูลค่าที่จะได้รับอย่างแน่นอนดีไหม อย่างที่บอกไปดีอยู่แล้วนะคะเป็นยังไงก็คืออาจจะได้โอกาสดีๆในเรื่องของเงินเรื่องของทองมีโอกาสขยับขยายเติบโตนะด้วยความที่ความสามารถของคุณความ มีศักยภาพของคุณเองนะคะอาจจะมีความรู้สึกกังวลอะไรบ้างต้องทบทวนตัวเอง ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจอะไรบางอย่างด้วยความที่ ยังมองไม่เห็นลู่ทางทั้งหมดทั้งมวลนะคะเพราะฉะนั้นคิดตัดสินใจให้ดีๆแล้วกันนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมีโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆไหมมีโอกาสได้สิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะและนี่ก็คือภาพรวมของ Pick a Card ในวันนี้นะคะหัวข้อลงทุนดีไหมลงทุนกับคนนี้ดีไหมลงทุนแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะและตามธรรมเนียมนะคะ1ใบสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ หรือ จะลงทุนหรือลงทุนไปแล้วแล้วมาดูหรือว่า ยังไม่ได้ลงทุนแต่มาดูก่อนก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะเพื่อใช้ชีวิตอย่างเบิกบานและมีความสุขแล้วก็ ตื่นรู้นะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนั่นก็คือ ใบนี้ค่ะหายใจกันเถิดนะคะลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะ ความนึกคิดปรุงแต่งก็จะหยุดไปกายจะสบายขึ้นเยอะใจก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นนี่แหละปาฏิหาริย์แห่งความรู้สึกตัวความสบายใจที่เราเข้าถึงได้ที่นี่เวลานี้ ไพ่น่ะน่ากำลังจะบอกว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้น่าจะมีความวิตกกังวลหรือว่ามีความกังวลปรุงแต่งไปในอนาคต หรือความกลัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแล้วจนบางคนเนี่ยอาจจะแบบ จมอยู่กับความรู้สึกหรือความคิดนั้นน่ะอยู่นานพอสมควรทีเดียวซึ่งทำให้คุณไม่มีความสุขอยู่กับชีวิตปัจจุบันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ ไพ่อยากจะบอกก็คือให้คุณกลับมาอยู่กับลมหายใจบ้างนะคะมาหายใจกันเถอะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะคุณจะเห็นเลยว่าความคิดอะไรที่มันเคยฟุ้งซ่านหรือว่า กังวลหรือกลัวเนี่ยมันหายไปเลยนะคะแล้วมันก็หยุดไปด้วยนะมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีความสงบมากขึ้นนะคะมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถมีความสุขได้ณปัจจุบันนะคะความกลัวความกังวลเป็นสิ่งที่ดีนะคะเขามา ช่วยทำให้เราได้เตรียมตัวเตรียมการนะคะแต่ถ้าเกิดเรากังวลอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น ข้อเสียเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมีความรู้สึกกลัวกังวลเกิดขึ้นเราก็แค่เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดนะคะแล้วก็เผชิญหน้ากับมันถ้าเรามั่นใจว่าเราเตรียมตัวดีเตรียมตัวพร้อมแล้วเราทำเหตุทำปัจจัยอย่างดีแล้วนะคะก็ปล่อยวางในผลลัพธ์สิ่งที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้เติบโตนั่นเองนะคะอีกหนึ่งใบตกลงมานะคะเชื่อว่าไพ่น่าจะกำลังอยากจะบอกคุณนั่นก็คือ3เรื่องดีนะเรารู้ว่าการมองโลกในแง่ดีทำให้จิตใจสดชื่นแต่คนส่วนใหญ่กลับคิดเรื่องไม่ดีได้ง่ายกว่าเรื่องดีเรื่องดีๆ3เรื่องเป็นเทคนิคง่ายๆในการฝึกสมองให้คุ้นชินกับการคิดเรื่องดีทุกคืนก่อนเข้านอนใช้เวลาทบทวนคิดถึงเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างวันสัก3เรื่องเขียนเฉพาะหัวข้อลงในกระดาษให้เวลาตัวเองใคร่ครวญแต่ละเรื่องสักครู่ขอบคุณผู้คนที่เกี่ยวข้องถ้ามีวินัยก็ฝึกต่อเนื่องสัก 4-6 สัปดาห์เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือบางทีเราอาจจะจมจอมนะคะอยู่กับความ อยู่กับเรื่องที่มัน ไม่ดีนะคะความกลัวความกังวลอะไรต่างๆเนี่ยมันถือว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่งความฟุ้งซ่านอย่างหนึ่งทำให้เรารู้สึก เครียดหรือกังวลหรือเป็นทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้เราลองคิดถึงเรื่องดีๆซิ3เรื่องทุกวันเลยนะคะก่อนนอนนะคะเป็นการ เตรียมตัวเข้านอนนะคะที่นึกถึงสิ่งดีๆนะคะซึ่งเป็นการฝึกจิตฝึกใจให้เราโฟกัสเรื่องดีๆด้วยนะคะเอาวันนี้นะคะหลายๆคนอย่างที่บอกไป เตรียมจะเข้านอนแล้วนะคะเรามาลองคิดถึงเรื่องดีๆกันซิ3เรื่องมีอะไรบ้างนะคะ1เรื่องอะไร2เรื่องอะไร3เรื่องอะไรอ่ะอย่างอ้ำเรื่องดีๆของอ้ำนะคะเรื่องแรกคือ อาจจะฟังบางคนอาจจะฟังมาหลายคลิปนะแต่ก็จะชื่นชมตัวเองง่ายๆนะคะเขาบอกว่าการมีความสุขง่ายๆก็คือการตั้งกฎเกณฑ์หรือว่าตั้งเงื่อนไขความสุขง่ายๆที่คนที่กำหนดได้ก็คือตัวเราเองนะคะอันดับแรกเลยอ้ำ เรื่องดีๆเรื่องแรกคือ อ้ำสามารถตื่นเช้าได้นี่แหละ <laughs> เป็นเรื่องดีๆของอ้ำนะคะซึ่งจะต้องขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่เอาชนะใจตัวเองตื่นเช้าขึ้นมาได้นะคะ2เรื่องดีๆในวันนี้นะคะก็คือ ได้อ่านหลายๆคอมเมนต์นะคะหลายๆคนที่มาคอมเมนต์นะคะมาติดตามนะคะ channel ของอ้ำนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะรู้สึกดีมากๆเลยที่ได้ทำคลิปดีๆสร้างพลังงานดีๆ สร้าง guideline ดีๆให้กับผู้คนนะคะเป็น พลังงานบวกๆนะคะเป็น สิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับทุกคนนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกับทุกๆคนนะคะดีใจที่เห็นหลายๆคนมาคอมเมนต์แล้วก็มีพลังกำลังใจมีความหวังแล้วก็มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับอ้ำนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณตัวเองที่ทำคลิปทำช่องนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา คอมเมนต์มากดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะในทุกๆช่องทางเลยขอบคุณมากๆจริงๆที่มาติดตามกันนะคะแล้วก็ให้คือนอกจาก อ้ำส่งพลังงานดีๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าได้รับพลังงานดีๆจากทุกๆคนจริงๆนะคะในทุกๆคอมเมนต์เลยทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆการติดตามทุกๆการกดกระดิ่งนะคะคือต้องขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆผู้ติดตามเลยขอบคุณทุกคนที่มาฟังคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆคุณมี ถ้าไม่ได้พวกคุณนะคะที่มาดูคลิปนี้ก็คืออ้ำจะไม่ได้กำลังใจมากมายขนาดนี้ในการทำคลิปได้ทุกวัน ได้แบบ เยอะๆเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ และเรื่องที่3ที่ขอบคุณล่ะคะขอบคุณ ขอบคุณครอบครัวนะคะที่เป็นกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆจริงๆที่คอยเป็นกำลังใจ support ไม่ว่าอ้ำจะทำอะไรจะ อยากคิดตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ครอบครัวสนับสนุน support เสมอนะคะนี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่องดีๆของอ้ำเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการช่วยเหลือนะคะ ก็เลยทำให้อ้ำสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เต็มที่แล้วก็มาให้กำลังใจให้พลังงานดีๆกับทุกคนได้แบบนี้นะคะก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณตัวเองขอบคุณ ครอบครัวขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะและนี่ก็คือ Pick a Card ในวันนี้ของรายการดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆกด see first ให้ด้วยนะคะมีรายการมากมายหลากหลายนะคะเป็นแบบวาไรตี้เลยนะคะที่ให้ทุกคนได้รับชมกันเลือกเสพกันนะคะก็ ฝากด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆในทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ ขอบคุณทุกๆ subscribe ที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะบ้านเราใหญ่มากขึ้นนะคะครอบครัวเราใหญ่มากยิ่งขึ้นก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะดีใจแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะคะนี่ไม่ใช่เรื่อง นี่เป็นโชคชะตานะคะเป็นฟ้าลิขิต นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นสิ่งที่ ทุกอย่างกำหนดมาเพื่อให้เราได้มารู้จักกันมาเป็นพลังงานบวกพลังงานดีๆเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่กันและกันนะคะขอบคุณมากๆจริงๆที่เข้ามาทำความรู้จักกันแล้วก็มาติดตามกันรักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆแล้วก็กด see first นะคะให้กับแฟนเพจ Aum Tharinee นะคะYouTube Aum Tharinee นะคะแล้วก็ TikTok อ้ำ_3D ธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย